ไหว้ใครพี่แป้งวันนี้ไหว้ใคร
ไอ้คุณว่า
พี่แป้งรักป๊าป๊าไหม รักมากไหม
ดราม่า
วันนี้ชวนเพื่อนๆนี้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมา
เพื่อน
มาไหว้
มาไหว้พ่อ
ไหว้พ่อ
บอกรักพ่อกัน
รักพ่อกัน
โอเคค่ะปังหวานด้วย ปังหวานบอกรักป๊าป๊ายัง มาเร็วมาเร็วปกป้องรักป๊าป๊ายัง เหรอ มามาพี่แป้งมาใส่จานลูก แล้วก็ไปไหว้ป๊าป๊าเอาถือ ถือจาน ถือจานไปหาป๊าป๊าอ่ะพี่ป๊าปังหวานลงมาลูก มาทำกับพี่แป้งเร็ว
ของหวานไหว้ครับพ่อก่อนลูกเร็ว
มาทำ
ทำทำถือถือจานกับพี่แป้งแล้ว
เห็นไหมพี่แป้งทำแล้วอ่ะไหว้ก้มกราบก้มกราบตรงเท้าป๊าป๊าก้มลงด้วยกราบกราบ
โอ้ย
เออ เออใช่
จ้าสาธุ
เก่งมากเอาแล้วรับพรกับป๊าป๊าก่อนลูก
มานี่ มานี่มานี่
รับพรกับป๊าป๊าก่อน
แป้งจ๋าป๊าป๊ารักพี่แป้งมากนะป๊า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 รักพี่แป้งที่สุดในโลกนะ พี่แป้งเป็นลูกคนแรกของป๊าป๊านะป๊าป๊าตั้งใจมากเลยนะ ที่จะมีพี่แป้งมา พี่แป้งไม่ดื้อนะลูกนะ
รักปังหวานด้วย
ป๊าป๊ารักมากเลยปังหวาน
แม่จ๋าก็รักพี่แป้งรักมากด้วย
ป๊าป๊ารักปังหวานมากเลยนะ
อืม อืม
รัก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 เห็นไหม
มีดอกกันไฟ
ไหนรักรักปังหวานด้วย รักปังหวานด้วย
อืมอืม
รักปังหวานด้วย นี
อื่ ม
ไหนปกป้องปกป้องก็อยู่ ปกป้องมาไหว้ป๊าป๊า
อันนั้นอันนั้นให้คุณปู่ลูก
พี่ฝนจ๋าช่วยหน่อย
มามากอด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 
ช่วยหน่อย กอดกอดป๊าป๊าก่อนลูกกอดป๊าป๊า
เห็นไหม
รักป๊าป๊าแค่ไหนรักป๊าป๊าแค่ไหน เท่าไหนคะ
ท้องฟ้า
เย้อาถ่ายปกป้องปกป้องก็จะมารักป๊าป๊าเหมือนกัน มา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 ปกป้องเอ
เอ้ยปกปังหิว
อ มา มา
กดเลยนะคะ
อ่ะไม่กดอยู่ตอนเนี้ย
เอ้ย
อ๋อ
อ่ะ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 
โอ้ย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 
ปกป้องอ่ะปกป้อง
กระโดดมากกบ
ปกป้องรักป๊าป๊าก่อนรักป๊าป๊ารักป๊าป๊าก่อน
ผมเดินยังไม่เป็นผมเลยกระโดดเอา
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ เอาให้แน่นอน
รักป๊าป๊า
ครับป๊าป๊าก็รักปกป้องครับ
เอ้ยสวัสดีครับเยื
อ
อ๋อเขาอ้ยากจับด้วยหน่อย
ม
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ฝนดิบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่ฝนก่อนลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบายเพื่อนๆ
บ๊ายบายอ่า